สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับดิฉันนะคะ รุ่งทิวาพินวิวัฒน์นะคะ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมจันทิมาบูติกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้มีประชุมเชิงปฏิบัติการนะคะ พัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ประกอบการด้วยการตลาด สี่จุดศูนย์ ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบ นาฬิกา นายสุเทพ สงวนคำธร พัฒนาการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานพิธีเปิดและบรรยายพิเศษการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพกลุ่ม ผู้ประกอบการด้วยการตลาด สี่จุดศูนย์ ตามโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนตามวิถีประชารัฐด้วยการตลาด สี่จุดศูนย์ โดยมีนายโรมโสนาค หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์กล่าวรายงาน
ตลาดสากลรวมทั้งพัฒนาความรู้ทักษะ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล มาส่งเสริม และสนับสนุนให้แก่กลุ่ม เป้าหมายเพิ่มช่องทางการจำหน่าย ในยุคการตลาด สี่จุดศูนย์ จึงได้มีการอนุมัติให้ดำเนินงานโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ตามวิถีประชารัฐด้วยการตลาด สี่จุดศูนย์ ในวันนี้ หลังจากเสร็จสิ้นการดำเนินโครงการกลุ่มชุมชนเป้าหมาย ทั้ง สามสิบ กลุ่ม จะได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านการบริหารจัดการด้วยการตลาด สี่จุดศูนย์
วัตถุประสงค์ของการฝึกอบรม เพื่อพัฒนากลุ่ม ชุมชนเป้าหมายให้มีศักยภาพในการบริหารจัดการกลุ่ม วางแผนการพัฒนากลุ่ม และสามารถต่อยอดเชิงธุรกิจด้วยการตลาด สี่จุดศูนย์ กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย กลุ่มชุมชนเป้าหมายของการพัฒนาเศรษฐกิจ ฐานรากและประชารัฐจังหวัดเพชรบุรี จำนวน สามสิบ กลุ่มหรือชุมชน ณ ห้องประชุมจันกระเพาะ ตำบลดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ